ขอเพียง เราได้ รัก กัน
เฮ้ยทำไมเอาเพลงนี้มาร้องอ่ะ
ระลึกถึงเพื่อนด้วยครับ
เพื่อนไปไหน
เพื่อนจากไปทำงาน
อ๋อจากไปทำงานโอ้ยระลึกถึงเพื่อนใจหายแวบแล้วทำไมไม่พาเพื่อนมาร้องด้วยกันเล่า
ใช่ ไม่พามาหรอกครับเพราะว่าฟังไม่ค่อยออกเวลาพูดจาอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะก็เราล้อเล่นไอ้คอนเสิร์ตด้วยกันไงไรอัลซันฟอร์ม
นี่แหละก็เลยอยากเลิกคบ
มีแฟนอะ ให้มาขอพี่ ไม่ใช่ไปขอพร